สวัสดีครับ วันนี้รถเข้าใหม่นะครับ เป็น Toyota Sport Rider นะครับ สองพันห้า นะครับ เกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสาม นะครับ อ่า เป็นเครื่อง ดี โฟร์ ดี แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะสภาพสวยขนาดไหนนะครับ อ่า นี่นะครับ สีรอบคันนี่เดิมๆเลยนะครับ มีเก็บสีมาบ้างบางชิ้นนะครับ นี่นะครับ สภาพสวยงามนะครับ สีเดิมบางนะครับ สีเดิมบางเลย นี่นะครับ Sport Rider นะครับ นี่ครับ สภาพสีสวย Toyota ดี โฟร์ ดี Common Rail นะครับ สภาพสวยใสเลยนะครับ กันศาสตร์ของแท้โรงงานนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ อ่า สภาพสีสวยนะครับ สวยกิ๊บเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ อันนี้ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ แผงประตูนะครับ เป็นลายไม้ดำนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ปกติ เซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็ปรับกระจกไฟฟ้ามองข้างนะครับ ใช้งานได้นะครับ ปกติเลย อ่า อันนี้ก็จะเป็นเบาะนะครับ เบาะคนขับนะครับ หุ้มมาใหม่นะครับ ทั้งหน้าหลังเลยนะครับ หุ้มมาใหม่นะครับ นี่ครับ หุ้มมาใหม่หน้าหลังเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราดูข้างหน้ากันบ้าง พวงมาลัยก็สภาพสวยๆนะครับ มีแอร์แบ็กนะครับ นี่นะครับ ไมล์ขาวนะครับผม ก็เป็นคอนโซลลายไม้นะครับ ลายไม้ดำนะ วิทยุเดิมโรงงานนะครับ โตโยต้าใช้งานได้ปกตินะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ เกียร์โฟร์วินเข้าใช้งานได้ปกติหมดนะครับ แล้วก็ก็จะมีพรมกระดุมด้วยนะครับ เพิ่งซื้อมาใส่ใหม่ๆเลยนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็ไหนนะ แอร์หลังนี่เรียวแรคูนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูเบาะหลังกันบ้างนะครับ อ่า นี่นะครับ เบาะแถวหลังนะครับ ก็ สภาพสวยหุ้มมาใหม่นะครับ นี่สภาพสวยงามมากนะครับ แล้วก็พรมกระดุมทั้งคันเหมือนเดิมนะครับ สวยสะอาดน่าใช้นะครับ พับได้ปกติหมดนะครับ เบาะแถวสามมีนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ใส่นะ เพราะว่าพรมกระดุมตัวเนี้ยมันต้องเจาะต้องเจาะไอ้นี่นะครับ เจาะพรมนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ยังไม่ได้ใส่นะครับ เลยถอดไว้ข้างนอก แอร์หลังก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เย็นฉ่ำ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะ โอเค ปรับก่อน ปรับให้เท่ากัน โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันครับ อ่า นี่มาข้างหลังนะครับ เดี๋ยวเราก็ลองเปิดดู อ่า นี่นะครับ ข้างหลังก็เปิดใช้งานปกตินะครับ แล้วก็อันนี้เครื่องมือยางอะไหล่อยู่ครบ นะครับ เครื่องมือแล้วก็ยางอะไหล่ เดี๋ยวจะให้ดูยางอะไหล่นะ ปิดก่อน โอเค ยางอะไหล่ก็ยังอยู่นะครับ นี่ ยางอะไหล่ยังอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู ห้องเครื่องกันครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองสตาร์ทก่อน อ่า นี่ครับ สตาร์ทง่ายๆเลยนะครับ นี่นะครับก็ รถเดิมโรงงานนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักนะครับ เป็นเครื่อง ดี โฟร์ ดี แล้วนะครับ แต่ฝาครอบมันหายนะครับ ก็เลย ยังไม่ได้ใส่นะครับ อ่า รถเดิมโรงงานนะครับ ไม่เคยมีชนหนักเลยนะครับ เดิมเลยครับ เดิมๆเลยนะครับ ไม่เคยมีชนหนักนะครับ น็อตไม่ขยับนะครับ นี่น็อตไม่ขยับนะ น็อตไม่ขยับนะครับ ฝาเดิมจากโรงงานนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ อยู่ครบนะ แผ่นกันความร้อนนะครับ อ่า เครื่องเดินนิ่มๆเลยนะครับ ไม่มีไอน้ำมันพ่นนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับ อ่าครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกันนะครับผม ชิป อ่า เดี๋ยวก่อนเราลองขับเรามาดูภายในกันนิดนึง นะครับ แอร์นะครับ ปรับได้สามสี่ระดับนะครับ อ่า ปรับใช้งานได้หมด อ่า นี่ใช้งานได้หมดนะครับ โอเค แล้วก็วิทยุใช้งานได้นะครับ เสียงออกปกติหมดเลยนะครับ ใช้งานได้นะครับ แล้วก็กระจกไฟฟ้า นี่ครับ ใช้งานได้หมดนะครับ อ๋อ แล้วลืมบอกไปคันนี้ติดฟิล์มมาใหม่รอบคันเลยนะครับ เซ็นทรัลล็อกใช้งานได้นะครับ กดค้างสักนิดนึง โอเค แล้วก็เกียร์โฟ เกียร์โฟได้ปกติเลย อ่ายังไม่ขึ้น เดี๋ยวนะ อ่า นี่ขึ้นละ ขึ้นละ เกียร์โฟขับใช้งานได้ปกตินะครับ โอเค เราก็ ไปลองขับกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วหลักๆ รถคันนี้ก็ เก็บของได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกัน อ่ารถขวาลงปึ๊บ เลี้ยวซ้ายขวาไม่มีดังนะครับ อ่าเกียร์หนึ่งนี่คันเร่งลื่นๆเลยนะครับ ไม่อืดนะครับ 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 นี่นะครับแปดสิบแล้วครับเก้าสิบแล้วครับแต่เกียร์ห้า ไหลเลย ไม่อืดนะครับ หนึ่งร้อยแล้วครับ โอเค พอหอมปากหอมคอ ครับ ก็ถ้าใครสนใจรถคันนี้นะครับ ก็ติดต่อสอบถาม เข้ามาได้นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ขายเงินสดอย่างเดียวนะครับ ไม่มีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับ ต่างจังหวัดมีบริการส่งนะครับ ถ้าดูคลิปนี้แล้วพอใจนะครับ มัดจำมาเดี๋ยวผมไปส่งให้ถึงที่นะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าขับไปแล้วเครื่องเกียร์ช่วงล่างไม่ดีไม่ตรงตามรายงานเนี่ย เดี๋ยวคืนเงินเต็มจำนวนนะครับ ขอบคุณครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจรถมือสองนะครับ ก็ติดต่อทาง ไอ ดี ไลน์ ที่ลงไว้ให้ได้เลยนะครับ แล้วก็ทางเบอร์โทรนะครับ หรือถ้าจะติดตามรถคันใหม่เนี่ย สามารถติดต่อได้เพจทางเพจชัชออโต้บางแสนนะครับ หรือติดตามทาง TikTok นะครับ ตาม ไอ ดี ที่ให้ไว้เลยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม